เย่
มา react ซิงไมซิส
เป็น คือเราทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่า เออพี่พีคเนี่ยเขาชอบร้องเพลง อันนี้เป็นซิงไมซิดนะคะ ซึ่งจะเป็นตอนที่นุนิวมา น่าจะร้องเพลงเอะหรือเปล่า
ใช่เป็นอีพีสิบ
อันเนี้ยแบบเพลงเอะ
เออ น่าจะแบบมาโปรโมทอยู่ในช่วงโปรโมทหรือเปล่า
อืม
ไปดู
ไปดูเลยไหม
ไปดูเลย
ซิซิดนุซิดนุนิวน่ารักร้อง
นุนิวน่ารักร้องเพลงเพราะอยากให้มาเดือนละครั้งเลยค่ะซิส โอ้โห เดือนละครั้งเลยเหรอ
น่ารักอ่ะ
มีท่าไหมอ๋อเอะ
ใช่ครับท่าเอ๊ะ
แหวนนะ เพราะว่ามาคนเดียว
หมูเปิดมาด้วย intro เพลงเอเลยเหรอ
สวัสดีค่ะ sis ค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการซิงไหม sis
สดใสแบบสามร้อย
วันนี้พี่แต่งตัวหวานๆมาเพราะว่าพี่ต้อนรับน้องนูนิวค่ะ
เขินเลยสวัสดีครับ
เอ๊ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเราทำให้นูนิวเขินขึ้นกว่าเดิม เอางี้พี่พีจะไม่ทำให้นูนิวเกรงเดี๋ยวพี่จะร้องเพลงให้นูนิวฟังก่อนดีไหม
ธรรมชาติ ครับอยากฟังครับ
อ้า วอยากร้องอะเดี๋ยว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 พี่พีขอร้องเพลงให้นูนิวฟังก่อน
พี่พีร้องหมอนอิงใช่ไหมครับ
ใช่
คนร้องหมอนอิงเพราะทุกคนอยู่แล้ว
เอ้ ยมันอยู่เป็นไม่น่ารักอ่ะ
อาจจะมียกเว้นหนึ่ง
พีก็ชุดอ่ะเสื้อเป็นแบบ
คือจริงๆครูสอนร้องเพลงของพีคเนี่ยเขาไม่เคยมารายการนี้เลยแต่ว่าวันนี้เขามาเขามาให้กำลังใจ
เขาอยู่ตรงนี้
ให้กำลังใจนุนิวนะไม่ใช่พีค
เอ้าครูพี่เหรอ
เขารู้ว่านุนิวต้องเจออะไรที่แบบค่อนข้างค่อนข้างหนักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไว้หนักหรอกครับ
ครูพีครูสอนร้องเพลงที่เขาสอนเก่งมากนะเขาสอนนุนิวเขาสอนพีคแต่ผลมันอาจต่างกันนิดนึงพี่พีขอร้องให้ฟังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันต่อเนาะ
โอ้ ยน่ารักจังเลยอะลูก
หมอนอิงค่ะ อย่าเกรงใจอะไรที่ฉันได้ให้เธออย่ากังวลไม่ต้องคิดมากกับฉันเลยความรักฉันไม่อยากเท่านั้นนะเธอ
มันยกมา
มันร้องได้จริงๆใช่ไหม
บอกได้นะเมื่อไรก็ตามที่ต้องการบอกฉันมาให้ฉันได้ทำเพื่อเธอ
เขาเรียนแล้ว ดูหนูดิ
ความรักฉัน
ไหนอะ
เป็นก็ตามที่ต้องการบอกฉันมาให้ฉันได้ทำเพื่อเธอความรักฉันเป็นของเธอ
ไม่ใช่หนูทำอย่างเงี้ย ดูนะ จับกันมือ
หนู
ช้าๆครับอย่างเงี้ย
ไม่ว่าสถานะใด
ให้กำลังใจ
หนูบอกช้าๆครับ
อยากให้เป็นหมอนเป็นผ้าห่มที่เธออยากพักใจภาชนะที่คอยซับน้ำตาเมื่อเธอร้องไห้เป็นสายลมที่ผ่านเธอที่ไม่มีวันห่างไปไหน
แต่เขาตั้งใจร้องเนาะ เออ
หนูบอกช้าๆครับว่าเพลงเพลงช้า
เป็นให้ได้ทั้งนั้นที่เธอต้องการ
อุ้ยแต่เขาร้องดีขึ้นเยอะเลยนะ
ทำได้ทั้งนั้นถ้าเป็นเธอขอ
เรียนมาแล้วไง
จริง
แค่ที่ใช้ทั้งใจเพื่อรักเธอ
เขาแค่อาจจะจับจังหวะไม่ถูกไหมแบบ
ไม่ได้หวังอะไรมากมาย เป็นใครสักคนที่เธอคุ้นเคยเป็นเพียงคนหนึ่งที่เธอเชื่อใจ
หนู
คำว่าคนรักยังไกลแค่คนที่
เออได้เว้ย
เออ
เธอคิดถึงนิดนึงก็พอ
ลุ้นมากอ่ะ หนูคือลุ้น
เอ้ ยแต่เขาร้องเพราะขึ้นเยอะเลยนะ
หนูคือลุ้นมากเมื่อกี้
ไม่ต้องพูดสอนร้องเพลงก่อน ไม่ต้องห่วงเพลงนี้ครูพีไม่ได้สอน ไม่ได้สอนพี่อีซองเอง ไม่เสียชื่อไม่เสียชื่อ
ครูพีขำหนักมาก
เป็นยังไงบ้างคะนูนิว
<laughs> พอนะครับ ถึงแม้อาจจะมีเปลี่ยนทำนองนิดหน่อยแต่ยังพออยู่ครับ
นูนิวเขาถนอมน้ำใจซีสาโอ้ขอบคุณค่ะ
อ๋อ
นูนิวสบายขึ้นยังคะหลังจากฟังพีร้องเพลง
ถนอมน้ำใจซิด
ก็
เก่งกว่าเดิม
สบายขึ้นอยู่ครับ
งั้นพี่ขอคุยกับนูนิวเลยได้ไหมคะ
สบายขึ้นอยู่
ได้ครับ
พี่พีอยากรู้เลยว่านูนิวอ่ะชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆเลยไหม
ชอบตั้งแต่เด็กเลยครับ
หรอแล้วร้องเป็นได้เลยไหมคะ
ตอนนั้นยังไม่รู้ตัวเองด้วยครับว่าแบบชอบร้องเพลงแบบขนาดไหนร้องเพลงได้หรือยังครับเราแค่แบบชอบฮัมเพลงเฉยๆครับ
หรอทำไงทำไง
ก็จะแบบอืมอยู่ในใจอย่างนี้จะไม่ค่อยชอบร้องเพลงให้ใครฟังครับเมื่อก่อน
เพราะว่าอะไรน้องนิวขี้อายเหรอ
เขินครับพี่อายผมเป็นคนไม่มั่นใจครับตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วไม่มั่นใจว่าแบบตัวเองจะร้องเพลงเพราะหรือเปล่าในสำหรับคนอื่นนะครับ
แล้วรู้ตัวตอนไหนว่าแบบอยากร้องชอบแบบต้องร้องออกมา
ก็เพิ่งรู้ตอนเพิ่งเข้าวงการมาครับ
เลิกทำตอนเข้าวงการเหรอ หมายถึงว่า
ใช่
หมายถึงว่านูนิวแบบไม่ค่อยได้ร้องให้ใครฟังเลยจนเข้าวงการมาค่อยได้ร้องเพลง
ใช่ครับ อันนี้ใช่ครับถ้าเมื่อก่อนถ้าอยู่คนเดียวก็จะร้องของตัวเองไปเขาก็จะร้องออกมาครับแต่ว่าถ้าอยู่กับคนอื่นก็จะไม่ค่อยร้องให้ใครฟังเท่าไหร่ครับ
พี่ก็ชอบร้องเพลงมาตลอดเลยนะแล้วก็มั่นใจด้วย แต่ว่าร้องไม่เก่งแต่เนี่ยไม่มั่นใจแต่ว่าร้องเก่งมันมันมันต่างกันนิดนึง
แต่พี่พีคดีแล้วครับมีความมั่นใจดีเลย
หรอหรอ ซึ่งนูนิวเพิ่งเข้าวงการมาสามปี
ใช่ครับประมาณสามปีก็เท่ากับว่าเพิ่งได้ร้องให้คนอื่นฟังประมาณสามปีครับ
โหชีวิตยังอีกยาวไกลเลยอะในในเส้นทางเนี้ย
เออใช่จริง
อ่ะแล้วก่อนนินิวจะเข้ามาในวงการเนี้ยนินิวอยากเป็นอะไรเคย
นี่นิว
นูนิวพี่พีเรียกนินิวมาตลอดเลยเหรอตั้งแต่ต้นรายการเลยเหรออ๋อ สำเนียงพี่อาจจะไม่ค่อยดี พี่ขอโทษเรื่องสำเนียงนูนิวนูนิวอยากฝันอยากเป็นอะไรก่อนไหมที่จะมาเข้าวงการเนี้ย
เมื่อก่อนจริงๆผมแบบก็เป็นแค่เด็กธรรมดาคนหนึ่งครับเป็นแบบ
อืม
ยังเรียนอยู่เลยครับช่วงที่เข้าวงการมาก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่ด้วยครับ
อืม
ช่วงก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ฝันอะไรมากมายครับแค่แบบอยากจะ ผมมาเรียนภาษาจีนครับ
อืม
ก็เลยจะเอาภาษาจีนไปใช้ทำงาน
เรียนภาษาจีนเอาไปใช้ทำงานก็มีโอกาสได้มาเข้าตรงนี้ก่อน
ใช่ครับ
ถ้าหนูไม่มาตรงนี้หนูจะไปทำอะไรวะ
โอ้แล้วคือเข้ามาสามปี
เป็นล่ามไหมที่น้องเคยบอก
แล้วก็เพิ่งออกมาจากคอนเสิร์ตเลยใช่ไหมนี่เพิ่งเดินออกมาจาก Impact เลยปะ
เพิ่งมาเมื่อกี้เลยครับ เมื่อกี้มี Impact อยู่
โอ้แล้วก็เดินออกมาจาก Impact เลยเหรอ
นั่งรถมาที่นี่เลยครับ
คือมันยิ่งใหญ่มากนะเวลาไปอยู่ที่ Impact อะ
ถ้านั่งเรียบร้อยมากเลย
ปลายปีที่แล้วพี่พีก็เดินอย่างนี้เลยเดินออกมาจาก Impact เหมือนกันแล้วก็มาถ่ายรายการนี้ คือ
แล้วครับ
คือไปเฉยๆไม่อยากกลับบ้านไงอยากไปแบบให้มันคุ้นให้มันคุ้นชินกับ
ตามไม่ทันอ่ะ เอา
Impact สถานที่แห่งนั้นเผื่อวันหนึ่งก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่
เอา
เออ
ก็เลยไปเฉยๆล่ะ
ไปเฉย
ไปเดินผ่าน
หนูไม่ทันอ่ะลูก
ใช่แต่ว่านี่นิว
นูนิว ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยววันนี้เปลี่ยนเป็นนินิวให้เลย
พี่ต้องเล่นนี้นิวถ้าถ้าสระอีมันเรียกง่ายกว่าอุ อันนี้นูนิวมีชื่ออื่นอีกไหม
เปลี่ยนเลยนะ
ๆเปลี่ยน
นี่นิวก็ได้
นูนิวอยู่วงการมาสามปีได้เล่นคอนเสิร์ตใหญ่มาสามครั้งใช่ไหมคะที่พี่นับถูกปะ
ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งครับ
เนาะแล้วแล้วนูนิวชอบไหมชอบชอบการขึ้นคอนเสิร์ตไหม
ชอบครับ
เนาะมันแบบมันเป็นยังไงบ้างพลังที่ได้รับเป็นยังไงบ้าง
มันแบบตอนขึ้นไปอ่ะก็มันค่อนข้างเครียดเหมือนกันครับ
อ๋อเหรอ
ตอนเตรียมตัวข้างล่างก็เครียดแล้วก็แบบกังวลว่ากลัวจะทำได้ไม่ดี
เราทุกครั้งที่ขึ้นเป็นไงบ้างทำได้ดีไหมถูกใจเราไหม
แล้วแต่ครั้งครับ บางครั้งก็ขึ้นไปก็ยังเครียดอยู่ ผมว่า
อืม
ถ้าขึ้นไปแล้วเรากังวลน่ะ มันจะทำออกมาได้ไม่ดีครับ ก็เลยช่วงหลังมานี้ก็เลยพยายามแบบปล่อยจอยไปเลยครับ ไม่กังวลดีกว่า
เทคนิคของนุนิวในการปล่อยแบบให้คลายกังวลทำยังไง
จริงๆไม่มีไม่ได้มีเทคนิคอะไรครับ แค่บอกตัวเองว่าอย่ากังวลนะ เหมือนเราแค่ไปร้องเพลงให้คนให้แฟนๆฟังนั่นแหละครับ
คุยกับตัวเองอะเนาะบอกตัวเองว่าไม่ต้องกังวลใช่ไหม
ใช่ครับ
หนึ่งประโยค
มีโอกาสขึ้นคอนเสิร์ตข้างหน้าคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้
พี่พีทำได้อยู่แล้วครับ
เนาะเนาะ เอ
แต่เมื่อกี้ติดใจนิดนึงครับ
อ
พี่พีขึ้นไปข้างบนทำไมร้องแค่ประโยคเดียวเอง
จริงๆพี่พีก็บอกเขาแหละว่าแบบขอร้องอีกเพลงได้ไหมกอไมค์ก็น่ารักมากคือจะให้พี่พีร้องเพลงตัวเองนุนี่รู้จักไหม
เคยเคยฟังครับ
หรอ
หยุดได้แล้วค่ะซิส
ใช่อันนี้บอกบอกว่าไม่
ร้องเพลงครับ
อ๋อน้องน้องได้ขอบคุณค่ะซิส
ขำไม่ไหวแล้วอะ
ดูนิวเขาไว้แบบวันหนึ่งที่มีโอกาสมีคอนของตัวเองค่อยค่อยว่ากันอะไรเงี้ย
ครับ
ไปเป็นเกสให้นุนิว
สนใจไหมครับ
คือจริงๆปีนี้พี่พิงไม่ได้รับอะไรเลยนะเพราะว่าเราเราคนมาชวนเป็นเกสคอนเสิร์ต
อ่า
ก็เลยก็เลยสบายสบาย
ต้องมาแล้วแหละคือ
นี่นิวเราอัด
นี่นิวอ่ะ
ออกรายการอยู่นะก็คือนิวให้พีไป
นี่นี่เลยอะ
ตายแล้วพี่ขอโทษแฟนคลับของนุนิวด้วยนะคะ
ไม่รู้ไม่เป็นไรเลยครับ
มีภาษาจีนนะชื่อภาษาจีน
โอ้โห ชื่อลินจิงยีน
ยากกว่าเดิม
หลินจิงยู
ลินจิงหยินครับ
หลินจีหยุน
หยุนครับใช่
เอ๊ะแปลว่านุนิวเหรอหรือแปลว่าอะไรคะ
เขาเอามาจากกวีหรือว่ากลอนอะไรสักอย่างของจีนนี่แหละครับเกี่ยวกับมังกร
พี่พีขออีกทีได้ไหมคะ
หลินจิงหยุนครับ
หลินจิงหยุน หลินจิงหยุน พี่อยากรู้ว่าหลินจิงหยุนเนี่ย
เขินจัง
ชอบแบบถ่ายซีรีส์หรือว่าชอบการเป็นนักร้องมากกว่า
จริงๆชอบทั้งสองอย่างเลยครับแสดงก็อยากแสดงยังอยากแสดงอยู่ครับส่วนร้องเพลงอันนี้ชอบอยู่แล้วครับถ้าสมมติต้องเลือกสักอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นร้องเพลงครับ
อืม เหมือนพี่พีคเลย หลินจิงหยุนเราก็ชอบร้องเพลงเหมือนกันนะ
งั้นเราก็ร้องด้วยกันเลย
เอองั้นเรามาร้องด้วยกันนะงั้นเราเริ่มจากเพลงเพลงใหม่ของหลินจิงหยุนเลยตอนนี้
เออ
เป็นหลินจิงหยุนแล้วครับตอนนี้
แต่ชื่อน่ารักเนอะความหมายก็ดี
ชอบจังเลยอะปกติไม่ค่อยมีคนเรียกชื่อจีนผมนอกจากแฟนๆชาวจีนครับ
จริงเหรอขอบคุณหลินจิงหยุนที่ให้พิงเรียกนะ
หลินจิงหยุน พี่พีเรียกถูกทุกคำเลยนะครับชื่อจีนแต่ทำไมชื่อไทยเรียกผิดทุกคำเลย
งั้นเรามาร้องเพลงเอ๊ะกันค่ะ
พีคคือหน้าเด็กมากเลยอ่ะ
มองไปกี่ทีเธอชอบส่งยิ้มให้กันตลอ
ร้องสดนะ
ด
เจอกันกี่ทีเธอชอบเรียกฉันคนดีตลอด
ได้นะ
ชอบมากอดชอบมาชมว่าเรานั้นน่ารัก
ชอบไม่ยอมชอบมาบอกว่าคิดถึงอยู่นะเอ๊ะ
เออได้นะ
เอ๊ะฉันว่ามี something แน่
แต่เขาไม่ดูเนื้อด้วยนะแสดงว่าเขาซ้อมมา
เลย เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไง
ว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ
นะ
เออได้นะ
ว่าจะได้เตรียมหัวใจไว้ที่วางเอาไว้
เออ เฮ้ยคือพีคร้องได้อะแบบไม่ต้องดูเนื้ออะ
มันเป็นคนพิเศษของเธอ
เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ
ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ
เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจไว้ที่วางเอาไว้
เลื่อนขึ้นไปเป็นแฟนของเธอ
คนเดียว และเอ๊ะเอ๊ะยังไง
เอ๊ะเอ๊ะยังไง
เอ๊ะยังไง
เอ๊ะเอ๊ะยังไงอะเอ๊ะเอ๊ะยังไง เอ๊ะเอ๊ะยังไงอะเอ๊ะเอ๊ะยังไง
สงสาร
เอ๊ะอาชอบเดินมาก่อนนี่ นี่มันใช่ไหมพี่
อืม
ลูบหัวเอาหน้ามาใกล้แล้วก็ยิ้มหวานใส่นี่มันใช่ไหมพี่
อ่า
ซ้ายเพราะความไม่แน่ใจกลัวคิดไกลไปเองน้องไม่มีประสบการณ์เดี๋ยวพลาดไปใจเคว้งแล้วพี่คิดว่าไง
พี่ว่าใช่แน่ๆเรื่องจริงของแท้ทรงนี้ไม่ต้องกลัวมีใจให้ชัวร์ลุยเลยครับน้องพี่จะรอดูตอนเปิดตัว
พี่แน่ใจใช่ไหม ชอบมาก่อนชอบมาชมว่าเรานั้นน่ารัก
หนูอ่ะโอ้
ชอบไม่อยากชอบมาบอกว่าคิดถึงอยู่นะเอ๊ะ
ชอบไม่ยอม
เอ๊ะฉันว่ามี something แน่ น่ารักมากเลย พีสยากับหลินจิงหยุนค่ะ
น่ารักมากเลยอะครับ
เดี๋ยวไว้ถ้าเกิดครั้งหน้านะ ถ้าเกิดเราอ่ะมีงานจ้างนะ เราจะเอาเพลงนี้เข้าไปเป็น playlist
โอ้ยจริงเหรอครับ
ใช่ ใช่เพราะว่าพี่ว่าเราพี่ร้องเพลงนี้ได้อยู่นะใช่ไหม
ลองได้ครับ
เออร้องได้นะ
ว่าลองได้จริงๆนะ
เพลงน่ารักมากเพลงนี้พี่แทนแต่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วก็มีเขามาแรปให้ด้วยแล้วก็ produce ด้วย
ใช่ครับ
อ่ะแล้วหลินจิงหยุนเอาไอเดียมาจากไหนเพลงนี้ทำไมถึงว่าเป็นเพลงเอะ
ตอนแรกคุยกับพี่แทนครับเริ่มจากเริ่มจากตอนแรกเลยครับผมคุยกับพี่ออฟผู้จัดการค่ายครับว่าซิงเกิลแรกปล่อยหวังอิงไปแล้วครับเป็นเพลงแบบแนวฟังสบายๆแล้วซิงเกิลที่สองจะเอาแนวเพลงแบบไหนดีก็เลยคุยกันว่าอยากได้เพลงน่ารักน่ารักสดใสจังเลยครับที่แบบมี beat ขึ้นมาได้เผื่อจะได้แบบเต้นกับแฟนๆแล้วก็ได้พี่แทนมาแต่งครับพี่แทนรับแต่งให้ด้วย
อืม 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 น่ารักมากเลยพี่ชอบ
ใช่ครับเราก็คุยกันถึงคอนเซปต์ครับว่าเอาแบบไหนดีก็คุยกันไปคุยกันมาพี่แทนก็มีเสนอมาครับว่าหรือว่าจะเป็นแบบนี้เป็นเราเอ๊ะไหม
อืม แสดงว่าหลินจิงหยุนชอบเอะปะชอบแบบเอ๊ะ
จริง
เขาเลยเห็นอะไรจากตัวเราปะ
จริงๆก็ ไม่แน่ใจครับว่าพี่แทนเห็นอะไรในตัวผมหรือเปล่าถึงได้เสนอเอ๊ะมาพอได้เอ๊ะมาปุ๊บพี่แทนก็ให้การบ้านผมมาครับ list แบบสิ่งที่การเอ๊ะคือการที่แบบคนคนนึงมาทำให้เรารู้สึกเอ๊ะใช่ไหมครับว่า
อ่า
ว่าเขาคิดอะไรกับเราหรือเปล่า
ใครหรอ
อื
เป็นความหมายประมาณนี้ครับผมก็
พูดชื่อเลยสิ
ม
list list ไปแล้วพี่แทนก็เอาเข้าไปใส่ในเนื้อเพลงด้วยครับ
อ่าถือว่าเป็นเพลงที่ดีเพลงหนึ่งที่ที่ที่สิทธิ์ชอบหลินจิงหยุนมีเพลงตัวเองทั้งหมดกี่เพลงแล้วคะสามปีในวงการนี้
สิบชอบ
เยอะ หลายเพลงมากเลยครับแต่ว่าถ้าเป็นซิงเกิลเดี่ยวของผมจริงๆจะมีแค่สองเพลงครับแต่ว่านอกนั้นจะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
แบบเพลงประกอบละครหมดเลยครับ
ประกอบละคร ใช่หลินจิงหยุนร้องประกอบละครเยอะมาก
ประกอบละครประกอบซีรีส์ครับมีตั้งแต่ช่วง
ก็เรียกชื่อจีนแบบ
เออ
แรกๆเลยครับ
ไปเลยนะ
เออใช่
ตั้งแต่ช่วงเล่นซีรีส์ที่เล่นคู่กับเฮียครับเรื่องนิ่งเฮียขนาวัดซื่อครับก็มีเพลง
อืม
โอ เอส ที ของซีรีส์หลายเพลงเลยครับ
อืมแล้วเฮียก็มีซิงเกิลของตัวเองด้วยเนาะ
เฮียก็มีเพลงเอ่อ โอ เอส ที เหมือนกันครับแต่ว่าถ้าเป็นซิงเกิลเดี่ยวของเฮียก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็ปล่อยแล้วครับ
อ่ารอ
อีกสักอาจจะใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งครับ
อืมเมื่อก่อนหนูกับเฮียมีเป็นประมาณว่าฉลอง
กลางปี
follower date ปะคะ
อ๋อใช่ครับโอ้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยครับที่ผมแบบเข้าวงการมา
ตอนนี้ก็มีนะแต่ว่าแค่งานเยอะไปหน่อย
แต่จริงๆอ่ะเขาก็อาจจะ
ไม่นานครับ
อืม
ใช่ก็ตอนนั้นยอด follower ในไอจียังประมาณ
เดทไปแล้วสิบกว่าครั้งแล้วนะกิฟ
แต่เขาไม่ได้เป็นทางการกับเราไงเออ
แบบเพิ่งจะหลักแสนครับ แล้วตอนนั้นเฮีย
อืม
เขาก็เดทกันทุกวันนั่นแหละ
ก็พูดบนรถกันเล่นๆครับเฮียก็อยู่ดีเฮียก็
อืม
ตอนนี้จะสามล้านแล้วอะแล้วคือเพิ่งเดท
พูดมาเล่นๆว่าถ้าเกิดยอดฟอลผมขึ้น
เหลือ
เพิ่ง
ครบ
เออ
เดทไปห้า
ทุกแสนแสนแสนครับหนึ่งแสนสองแสนสามแสนเราจะสลับ
ห้าล้านเหรอ ห้า
ห้า
กันพาไปเดท
แสน
แสน
เหลืออีกกี่ล้านนะ
อืมโรแมนติกเนาะ เราได้ไปเดทไหมได้ไปเดทกันช่วงนั้นได้กี่แสนตอนนั้น
ได้ไปครับ เหมือนทั้งหมดเราไปประมาณ สามสี่ ครั้งครับอย่างตอนแรกของผมที่ครบหนึ่งแสนเฮียพาไปครับพอผมครบสองแสนก็สลับตามผมไป
อ่า
ดูดูดูมือ
อ๋อเหร
ผมพาเฮียไป
กีตาร์
อก็เลือกร้านกันไปเดทกัน
สามแสน ใช่ครับ
คือแกยิ้มอุรุ่มเจาะอะ
อ๋อเหรอสองคน
เออ
สองคนครับไม่
อ๋อเห
ข้างหลัง
ได้ไปกับคน
รอ
อะ
อื่นเลย
เอ้ย <coughs> แล้วก็ไม่ชวนด้วย
เนาะ
ไม่ได้หมายความแบบนั้น
เพลงต่อไปร้องเพลงที่ว่างนะที่ว่าง
พี่ว่า
อ่ะแต่ ว่าหลินจะอยู่มารายการซิงไมซิอยากร้องเพลงอะไรให้มีฟังไหมคะ
มีครับผมอยากร้องอยู่เพลงหนึ่งครับเป็นเพลงที่ไม่ได้ร้องมานานมากๆแล้วครับเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับ
อืม อืม
จริงเราไม่ค่อยได้ร้องอ่ะเพลงนี้ดีจริง
ไม่ได้ฟังนานมาก ไม่ได้ฟังตั้งแต่คอนเสิร์ตรวมคิว
อื
เอ พายอ่ะ
ม
มันดีใช่ไหม อะไรที่เป็นฉั
อืมไม่คิดถึงเลยอ่ะ
เดี๋ยวกลับ
น
นี่โอ้ยเดี๋ยวดูนี่เฮียไป
ไปดูเลย
ฉันดูคล้ายกับคนในฝันของเธอ
ที่มันร้องตอนที่แบบ
ใช่หรือเปล่า
ที่ที่ว่าหนูเกื้อรู้ว่าไอ้นี่
ถ้าเธอได้รู้อะไรมากกว่านั้น ถ้าเธอเห็นอะไรบางอย่างเธอจะผิดหวังมากมายแค่ไหน รู้ไว้นะไม่ว่าอะไรอะไรจะเปลี่ยนไปเท่าไร
เฮ้ยแต่พีคร้องได้อีกแล้วอ่ะ
น่าจะเคยดูปะ
อ๋อ รู้ไว้เธอว่าสิ่งที่เหมือนเดิมคือหัวใจ เธอจะรักฉันคนนี้อยู่ไหมเธอจะรับฉันได้ไหมนะเธอ ถ้าฉันเป็นแค่คนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นที่เธอฝัน เธอยังรักฉันคนนี้ได้ไหมใช่ฉันไหมคนที่เธอต้องการ ถ้าฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจได้ไหม
เหมือนเปิดแผ่นเปิด แต่ร้องสด
จริง ร้องสดกับดนตรีสดอ่ะ
เออ
รู้ไว้นะไม่ว่าอะไรอะไรจะเปลี่ยนไปเท่าไร
อือหือ
รู้ไว้เธอว่าสิ่งที่เหมือนเดิมคือหัวใจ เธอจะรักฉันคนนี้อยู่ไหมเธอจะรักฉันได้ไหมนะเธอ
พีคทำการบ้านมาเลยอ่ะ
ถ้าฉันเป็นแค่คนหนึ่งที่ไม่ได้ที่เธอฝัน
อืมร้องได้เลยอ่ะ
เธอยังรักฉันคนนี้ได้ไหมใช่ฉันไหมคนที่เธอต้อง
เขาร้องดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะ
ถ้าฉันมีแค่
จริงถ้าแบบฟัง
เออ
เพียงใจ
ใช
มาก่อน
ที่มั่นรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจได้ไหม
เข้าใจแล้วทำไมต้องซื้อแหวนเก่งมากลูก
ถ้าฉันมีแค่เพียงใจที่มันรักแค่เธอเท่านั้น รักฉันที่หัวใจ ได้ไหม
อุ้ย
โอ้
เก่งมาก
ลูกคออ่ะ
ขอบคุณครับ
พอมากเลยค่ะ
จริงครับพี่พีคช่วยผมไว้เลย
เออ
คือเราพยายามนั่งจำว่าแบบเขาออกเสียงยังไงเขาร้องไง ฝึกไว้ก็เลยทำตามที่ว่าหนูนิวทำ
นี่เลยครับชอบได้ร้องเพลงกับพี่พี
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณมาปีละครั้งก็พอเนาะ
ทำไมปีละครั้งเอง
แต่ไม่แบบเกรงใจหนูนิวไงคือเกรงใจมาทุกเดือนก็ได้พี่โอเค พี่เกรงใจเกรงใจหรือว่าไปเจอกันที่คอนเสิร์ตก็ได้
อยาก
ไอ้เดี๋ยวพี่ไปดู
กูว่าเดี๋ยวได้ขึ้น
โอ้ยขอบคุณมากเลย
พี่ต้องขอบคุณหลินจินอยู่ที่มาออกรายการ
หลินจินหยุน
พี่พีคเรียกนุนิวให้ผมชื่นใจ
พี่ขอบคุณนุนิวมากๆนะคะ ที่มาออกรายการซิงไว้ซิวันนี้นะคะ
ขอบคุณพี่พีเช่นกันครับที่เชิญผมมาสนุกมากๆเลย
มากๆ คือเมื่อกี้นั่งนั่งดูนุนิวร้องเพลงอ่ะเขาร้องแบบจะสูงจะเอื้อนจะอะไรเงี้ยหน้าเขาก็ยังสวยน่ารักเหมือนเดิมหน้าเขาเป็นคนร้องเพลงแล้วหน้าตาดีมาก
สวย
ให้นุนิวฝากผลงานหน่อยค่ะ
อย่างแรกเลยครับอยากฝากเพลงเอครับ
อืม
ซิงเกิลที่สองในชีวิตของผมเลยครับชื่อเพลงว่าเอ๊ะเข้าไป search ได้เลยครับเอ๊ะนุนิวครับผมทางช่อง YouTube ดี เอ็ม ดี Music ครับหรือว่าจะฟังทาง streaming platform ทุกๆแพลตฟอร์มเลยก็ได้ครับเป็นซิงเกิลที่อยากให้ทุกคนเปิดฟังเยอะๆครับเพราะว่าน้องแบบน่ารักสดใสมากๆเลยครับอยากจะให้เพลงเอ๊ะมอบความสดใสให้กับทุกคนในทุกๆวันเลยครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้อีกไม่นานครับก็จะมี Special Single ด้วยครับที่ผมได้โอกาสไปร้องกับศิลปินเกาหลีครับชื่อพี่พอคิมครับ
อืมรอดูค่ะซิส
อยากฟังแล้วอันนี้อยากฟัง
ฉันว่ามันต้อง
ก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะปล่อยแล้วครับอัดเพลงแล้วก็ถ่าย เอ็ม วี เรียบร้อยแล้วครับยังไงก็อยากให้ทุกคนรอฟังด้วยนะครับฝาก
คือไปถ่ายเอ็ม
แฟนๆ
วี ที่เกาหลี
ช่องของพี่พีคด้วยนะครับ
อืม
เออขอบคุณค่ะ
ฝากเพลงของผมด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวมีซีรีส์โปรเจกต์ใหญ่ของค่ายดูมันดิครับค่ายของผมเองครับเป็น
อืม
ค่าย
ชื่อเรื่องว่า Zomvivor ครับ
ค่ายของผม
ก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับ
นี่ก็อยากดู
ซอมบี้ครับที่นักแสดงในค่ายได้มาเล่นกันหลายคนมากๆแล้วก็แสดงร่วมกับนักแสดงนอกค่ายด้วยแล้วก็นักแสดงในตำนานอย่างพี่ป๊อกกับพี่เวียด้วยครับใช่ก็เป็นโป้รเจกต์ที่ใหญ่มากๆเลยครับอยากให้ทุกคนรอชม
อู โปรเจกต์ ของค่ายทำเลยใช่ปะคะโอ
ใช่ครับ
้
ซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอครับอันนี้จะเป็นซีรีส์เรื่องที่สองที่ผมได้เล่นกับเฮียครับ
มากี่โมง
อ่
มาปีนี้แห
ครับเดี๋ยว
า
ละ
จะเริ่มถ่ายทำภายในปีนี้ครับอยาก
อ่าโอเค
เห็นไหม
ให้ทุกคนรอชมครับเป็นเกี่ยวกับเจ้าชายแล้วก็องครักษ์ครับ
โอเคกันรอติดตามนะคะนูนิวที่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ตอนนี้ก็ขอบคุณวงด้วยนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับ
เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะบายค่ะซิ
อุ้ยจะช็อตช็อตสะบัดแบบหันมาเลยอะ
ฝากบอกพี่ออฟนะ
ก็ยัง โอ้ยคอนเสิร์ตนะ
เออ ฝากบอกพี่ออฟนะ
ขอบคุณมากมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คือเอมาไปไม่ถูกเลย
โอเคจบแล้วค่ะ แต่ฉันว่าพี่พีคร้องเพลงดีขึ้นจริงเนาะแบบดีขึ้นเออเลยเพราะว่าเรียนด้วยแหละไหมอะมีครูสอนร้องเพลงมา
อืมจากเมื่อก่อนอ่ะเออ ใช่แล้วครูสอนเราแมงครูเดียวกับหนูนิว
โอ้เดี๋ยว
ไปอี
ฉันว่าได้ขึ้นไป บอกพี่ออฟให้ด้วยนะ พีคบอก
คอนเสิร์ตเดียวไงอาจจะได้เห็นพี่พีค
เออ
แน่ๆอ่ะ
ก็เมื่อกี้ที่ร้องเพลงอะไรรักฉันอยู่ไหมชอบมาก เป็นเพลงที่เราไม่ค่อยได้ฟัง
อยากกลับไปดูซีรีส์เลยอ่ะ
ใช่ และก็ไปดูได้ไปดูได้ซีรีส์ไปดูซีรีส์อีก
ใช่มีสอง
อืม
มีสองเขาเรียกอะไรสองภาค
แล้วก็เมื่อกี้หนูนิวบอกแล้วว่ามี
นั่นแหละ
Zomvivor กับ
ข้ามฟ้า
ข้ามฟ้าเคียงเธอปีนี้แน่นอน แล้วก็มีการเพิ่มบทพี่สรันเข้ามาละ
ใช่
อันนี้ที่พีซีบอก
รอดู
โอเค
อยากดูมาก
เออ รอนะ ข้ามฟ้าเคียงเธอเนี่ย รอสุดๆเลย
ใช่อยากดูอ่ะแล้วก็อยากลุ้นว่าใครจะได้แสดง
ถ้าได้แสดงก็จะ
อืม
อาจารย์มันก็จะมีการแบบวนเกิดขึ้น
เราทำการบนเกิดขึ้นแต่ว่าเรารอประกาศก่อน
อ่ะรอดูเลย
อืม
ฉันว่าได้
แน่
ได้แบบไม่ได้ได้บนอ่ะ
ๆอืม
ได้ทำตามที่บนอ่ะ โอเคค่ะไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ซิงค่ะซีนะคะตอนนี้เราอาจจะได้เจอพี่พีบนคอนเสิร์ตของนิว
แน่ๆ